ขาตั้งจักรยานปลดเร็วอันนี้ใช้กับรถพับ อันเดียวเนี่ย ใช้ทัวริ่งร้อยยี่สิบหกก็ได้รถพับก็ได้ นะครับจำมาจากโกกิตโกกิตแกเอา อะไรสักอย่างมาทำนี่พอดีผมมีคันเบ็ดตกปลาอยู่ ก็ปลายเอาไปทำธงร้อย จุดร้อยเอ็นผมก็เอายางพันแล้วก็เทปพันสายไฟทำพันแล้วก็ปลายก็ ปลายก็เอา เอาอะไรมาใส่เพื่อให้มันบานหน่อย นี้ถือกล้องอยู่ มันก็เลยใส่ไม่ลง ก็นี่นะฮะเราก็เอาข้างเนี้ยเป็นจุดร้อยเอ็นผมก็งอขึ้นมาให้มาขัดกระแหลก แล้วก็ข้างล่างเวลาเราตั้งปุ๊บเราก็เอาบันไดมา ค้ำไว้ นะฮะ ก็มันคง มันคงไม่ล้มไม่ต้องเอาไปพิงอะไร ใช้ได้ครับ ล้อยี่หกนะครับทัวริ่ง ก็อันนี้ผมขัดตรง ตรงนี้ นะครับแล้วก็นี่ แล้วก็เอาบันไดมา ยันไว้นะครับ